มูลนิธิส่งเสริมการพัฒนาบุคคลศูนย์เมอร์ซี่ องค์กรสาธารณประโยชน์ และสาธารณกุศล ก่อตั้งขึ้นโดยบาทหลวงโจเซฟ เอช ไมเออร์ ประธานมูลนิธิ ซึ่งมุ่งหวังทำงานช่วยเหลือเด็ก เยาวชน ชาวชุมชนผู้ยากไร้ ผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนแบบเร่งด่วน แบบไม่แสวงหาผลกำไร ประกาศจัดกิจกรรมใหญ่ภายใต้โครงการ Open Hearts Open House ณ บ้านสวนเมอร์ซี่ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพื่อเปิดโอกาสให้หน่วยงานทุกภาคส่วน ได้เข้าเยี่ยมชมบ้านสวนเมอร์ซี่ รวมถึงทราบผลการดำเนินงานของศูนย์เมอร์ซี่ ด้านการดูแลเด็ก และการพัฒนาโครงการต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการดูแลเด็กในอนาคต นางอุศนีจันเงิน ผู้อำนวยการมูลนิธิส่งเสริมการพัฒนาบุคคลศูนย์เมอร์ซี่ เผยถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมนี้ว่า เนื่องจากมูลนิธิต้องการพัฒนาพื้นที่บ้านสวนเมอร์ซี่ ให้กลายเป็นบ้านพักอาศัยสำหรับเด็กจากบ้านเมอร์ซี่ในอนาคต ประกอบกับมีแนวคิดที่ต้องการขยายผลให้เกิดเป็นศูนย์แห่งการเรียนรู้ โครงการอาหารปลอดพิษ คนปลอดภัยแบบครบวงจรของชุมชน โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากคุณพ่อโจเซฟ เอช ไมเออร์ ประธานมูลนิธิส่งเสริมการพัฒนาบุคคลศูนย์เมอร์ซี่ มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่ออุศนีจันเงิน เป็นผู้อำนวยการของศูนย์เมอร์ซี่นะคะ กิจกรรมในวันนี้เป็นการเปิดบ้านสวนของเรานะคะ ซึ่งเรามีมาแล้ว สิบห้า ปี แต่ ผู้ใหญ่ใจดีหลาย ๆ ท่านไม่เคยได้มีโอกาสมาในวันนี้ และวันนี้เป็นวันวันวาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรักนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่มากมายที่มาให้ความรักกับน้องๆนะคะ แล้วก็มาสนับสนุนกิจกรรมของเมอร์ซี่ กิจกรรมในวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าที่นี่เป็นบ้านสวนของเรา เพราะฉะนั้นเรามีปลูกปลูกผักนะคะ ที่ไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ผักที่ปลูกต้นไม้ที่ปลูกทุกๆต้น เป็นฝีมือของน้องๆ ผู้ชายที่อยู่ในบ้านของเรานะคะ เรามีหลากหลายผู้ใหญ่ใจดีจากโรงแรมบ้าง จากบริษัทบ้าง วันนี้มาเปิดบูธนะคะ เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของเราในวันนี้ค่ะ ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่กำลังมองหา นะคะ มูลนิธิที่จะสนับสนุนนะคะเมอร์ซี่ศูนย์เมอร์ซี่ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ งานเรามีเยอะแยะมากมาย มีพื้นที่สำหรับคนไทยทุกคน ชาวต่างชาติทุกคนที่จะเข้ามาและมาร่วมกิจกรรม มาสร้างความสุข มาสร้างกำลังใจ มาให้ความฝันที่น้องๆแต่ละคนมีนะคะ เรามาร่วมกันนะคะ ที่จะสานฝันของน้องๆ เริ่มจากวันนี้ค่ะ